นี่คือการปล้นส่งเงินมาให้หมด อยากตายไหมจอดข้างทางด้วยนะ นี่คือการปล้น ส่งเงินมา ถ้าไม่อยากตายส่งเงินมาน้อง เอ็งกำลังเจอโจร <laughs> ส่งเงินไหมพี่ ด่วนๆเลยมีอะไร
ไว้พี่
มีตังอะไรกันเนี่ย มีตังอะไร เฮ้ยน้องพี่ถือว่าพี่เตือนน้องดีๆนะเว้ย มีตังอะไร ออกจากแลนด์ด้วยน้อง ออกจากแลนด์ด้วย
ไม่ออกไม่ออก
เฮ้ยนี่คือคำสั่ง ออกจากแลนด์ด้วย ห้ามอยู่ในแลนด์ ออกจากแลนด์ด้วยงั้นพี่ขอทำให้น้องออกแลนด์นะ <laughs> ออกจากแลนด์ด้วยน้องนับ1 ถึง 3 1 2 3เฮ้ยเหี้ยหายไปไหนอ่ะ โอ้ยเหี้ยชีวิตจะเข้าแลนด์อย่างเดียวเลย ห้ามโทรหาคนอื่นออกจากแลนด์ด้วยนะ <laughs> เฮีย ออกจากแลนด์ด้วยห้ามเข้าแลนด์ แม่ดื้อจริงเลยไอ้นางนี่เนี่ย มีตังอะไรส่งมาให้หมด เงินอะไร
ทำไมต้องสนมันปล้นได้เฉพาะงานดำพี่
เฮ้ยพี่มันโจรขาวโทษที มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้พี่ซะ 2,000ก็พอ
มีเสื้อผ้าแหละ
เฮ้ยขีดลดราคาเป็นแสน2 บาทไม่มีเหรอเอ้ย2,000อ่ะ มา 2,000มา มี2 คนเนี่ยถ้ามีคนมีเงินบ้างไรวะ ไอ้ดำไก่แดง เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเซ่จะลีลาทำไมวะ เอ็งได้ยินที่พี่พูดหรือเปล่า <laughs> เอ็งจะให้พี่ไหมวะน้อง พี่ว่าเอ็งให้พี่ดีๆดีกว่า โอ้โหล้อ <laughs> เบี้ยว ล้อเบี้ยวไปละ เอ็งให้พี่ดีกว่าน้อง เชื่อพี่ <laughs> เอ็งให้พี่ดีกว่าตอนนี้ล้อเอ็งไม่ไหวแล้วนะ เอ็งให้พี่ปะเนี่ย พี่เอาแค่2,000พอ มีให้พี่เปล่า โอ้ยเงียบเชียว <laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ปะเนี่ย เอ็งอยู่กันปะเนี่ย เอ็งเอาบัตรมาก็ได้เงินพี่ไม่เอา มีบัตรเปล่า อ๋อเหรอ เฮ้ย อะไรพวกเองเนี่ย อ๋อเหรอเหรอ จุกรู จุกรู สงสารชีวิตข่าวต้องมาเจอคนแบบนี้ <laughs> มันแค่เกมไอ้เหี้ย มึงอินเลยอ่ะฮัลโหล สวัสดีครับ <laughs> แจ้งเลยเหรอ <laughs> น้องได้ยินเสียงพี่ปะเนี่ย น้อง พี่ให้ตังค์ไปซ่อมรถปะ เอาไหม น้อง น้อง ฮัลโหล เอา
ไอพี่
เดี๋ยวพี่ให้ตังค์ไปซ่อมรถปะพี่สงสารมึงอะ เอาไหม เอาเปล่า อีกคนพูดได้อีกคนพูดไม่ได้อีก <laughs> พี่ขอดูบัตรเดี๋ยวน้องมาเอาบัตรพี่ดูไหม เร็ว let's go let's go มาสองคนด้วยนะ มาอีกคนชื่อตายอีกคนชื่อติม ไปปะเนี่ย ไปเปล่า โอ้โห ชีวิตเองนี่อากาศจะไม่พูดกับใครเลยเหรอ <laughs> เองเป็นอะไรกันเนี่ยเองก็พูดกับพี่หน่อยสิเป็นไรอุ้ยเนี่ยเห็นไหม เองไม่คุยกับพี่เองก็เป็นอย่างนี้แหละน้อง มาพี่ไปส่งพี่ไปส่งไม่ต้องขึ้นแล้วรถคันเนี้ยไปกับพี่ด้วยน้อง เมียไป โอ้ยเฮีย เฮียชีตเขานะ กูอยากรู้ว่าเขาจะเล่นกันแบบไหนแต่กูจะไม่ตามไปชนนะกูอยากรู้เฉย ไอ้เหี้ยเขาเล่นกันยังไงวะอันนึงนะ อ้าวไอ้เหี้ยอุ้ย รถโคตรซิ่งไงไอ้เหี้ยหายไปแล้ว โอ้ยน่ารถเขาอยากรู้ว่าเขาเล่นกันยังไงวะ นี่ครับวิธีเล่นของเขา นี่มาแล้วจอดท่านหน่อย นี่ เอาเซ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  เซเซ มันดูเหมือนมาเมานะเหมือนแบบเล่นเกมกันมาแล้วเพิ่งแต่เติมกันมา <laughs> ปุ่มนี้กดยังไงวะอะไรนะ <laughs> กด E น้องกดตัว E เวลาเก็บรถกดตัว E กว่าจะเป็นเนี่ย ต้องสอนอีก น่าจะเพิ่งเล่นว่ะน่าจะเป็นคนเพิ่งเล่นเฮ้ยแต่โทรมือถือเป็นด้วย ผัวโทรมาป่าวะเฮีย ทำไมไป เฮ้ยไอ้เหี้ยอันนี้เมียชาวบ้านด้วยเดี๋ยวกูชวนเมียชาวบ้านไปเที่ยว ฮัลโหลไปเที่ยวกับผมไหมครับ พี่ผู้หญิง ไปเที่ยวผมไหมครับ
ครับไม่ไปค่ะ
อันนี้อยู่กับผัวเหรอครับ
ไม่ไปค่ะ
อยู่กับแฟนนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็น
ใช่ค่ะ
เอ้าแฟนพี่ใช่คนนี้เหรอ แฟนพี่ใช่คนนี้เหรอครับ เมื่อคืนเห็นอยู่กับอีกคนนะที่ชื่อว่าตังอ่ะ เฮ้ยโทรแล้วโทรแล้วโทรแล้ว
แลนอะไรไม่รู้อ่ะแล้วมันบอกให้หนูออกจากแลนแล้วมันก็ชวนหนูมาเรื่อย
อ้าว คือร้องไห้เลยว่างั้น คือร้องไห้เลย
ๆแล้วพี่กันอ่ะ
ร้องไห้ทำไม แค่แกล้งเล่นเอง ร้องไห้ไหมเนี่ย ไม่ได้ให้ออกจากแกนให้ออกจากแลน แลนไม่ใช่แกน แกนมันคือไอ้นี่มันคือทรงกระบอกที่อยู่ตามพวกเกี่ยวกับพวกแกนสับปะรดอ่ะอันนั้นเขาเรียกว่าแกนไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าแลน เข้าใจไหม ไม่ร้องไห้นะโอเคไหม โอเคเปล่าอ้าววางสายเลย แต่พอพี่มาคุยด้วยก็ไม่คุยละ เองก็ร้องไห้เลยหาว่าพี่ไม่ขอโทษอีก ขอโทษนะโอเคไหม หนูน้อยหัวแดง เจ็บเปล่า โอเคโอเคโอเคงั้น พี่ขอโทษแล้วกันโอเคเปล่า อ่า เอาโทรอีกอ่ะ เป็นเรื่องเป็นราวไปแล้วนะเราเนี่ยฮะ ถ้าดื้อเดี๋ยวพี่จะตีนะถ้าดื้อจะตีนะเข้าใจไหม อย่าดื้อเข้าใจไหม โอเคเปล่า เจอกันเจอกันบ๊ายบาย มันร้องไห้เลย เดี๋ยวเราแกล้งออกไปเราค่อยเข้าไปอีกรอบ เนี่ย เรารอจังหวะที่มันโทรศัพท์อีกรอบ เออ ช็อตได้ละไปอีกรอบ สวัสดีครับมีอะไรช่วยไหมครับ มีอะไรช่วยไหม โอเคโอเคพี่ขอโทษด้วยนะน้อง